เอา นามเราเรียนไปแล้วเนาะวันนี้มาดูนิโรธวาระนิโรธวาระก็เริ่มจากกำลังเกิดกำลังตายนั่นแหละ กำลังเกิดกำลังตายฉะนั้นเริ่มจากกำลัง เกิดตายใน31ภูมินะ31ภูมิเอากลับก็กลับนะอาจารย์สอนแล้วเดี๋ยวเวลาไม่พอ เดี๋ยว ฉะนั้นเราคิดว่ากำลังดับรูปขันธ์กำลังดับก็ดูฝั่งตายในกี่ภูมิ
31
คนที่มีรูปขันธ์กำลังดับจะมีอยู่ในกี่ภูมิ จุติอะภังคขณะของจุติจิตให้นึกอย่างนี้นะภังคขณะของจุติจิต กี่ภูมิ
31ภูมิ ภังคขณะของจุติจิต อ๋อรูป
<laughs> ต้องจับดึงแล้วต้องจับดึงแล้วนะ ฝนถามถึงตอนนี้แล้วนะ ก็ได้ในปัญจโวการภูมิ26อสัญญาสัตตภูมิ1นะ เนี่ยก็ที่เหลือล่ะเหลือ26ขาเกิดเห็นไหมอสัญขาเกิดอรูปฝั่งนี้ไม่มีตรงนี้จะต้องได้อรูปทั้งหมดตั้งกำลังเกิดกำลังตายคือรูปขันธ์กำลังเกิดบุคคลที่มีรูปขันธ์กำลังจุติ นะที่กำลังจุติในปัญจ26อสัญ1รูปขันธ์ไม่ใช่กำลังดับใช่ไหมอันนี้กำลังดับเนาะกำลังตายใน26 1แล้วก็ที่เหลือ รูปขันธ์ไม่ใช่กำลังดับปฏิสนธิ31ภูมิเลยบุคคลทั้งหมดกำลังเกิดใน31ภูมิและบุคคลไม่มี รูปขันธ์กำลังตายในอรูปภูมิ4ก็ได้ตัวนี้ขึ้นมา นามขันธ์4ก็เหมือนกันนามขันธ์4นามขันธ์4เนี่ย กำลังดับคนที่มีนามขันธ์4กำลังดับก็ได้ในจตุโวการภูมิปัญจโวการภูมิดูฝั่งจุติใช่ไหมเอ่ยเนี่ยดูฝั่งของจุติเนี่ย ดูฝั่งของจุติเนี่ย เห็นไหมดูฝั่งของจุติจิต ของจุติเฉยๆเนี่ยเห็นไหมดูฝั่งนี้ก็ได้ใน30ภูมินะฝนเบอร์ยัง เบอร์ถ้าเบอร์จะได้เลิก
ยังเจ้าค่ะ
ยังเหรอ แม่ครูเบอร์ยัง
ยังไม่เบลอร์ยังสู้อยู่
โอ้ยังสู้อยู่ โอ้สองคนแล้วไม่ถามต่อแล้ว อ่ะ อันนี้นะก็ได้ตัวนี้อยู่แล้วก็ที่เหลือเนี่ยก็26เหลือขาเกิด4เหลือขาเกิดนะก็ นามขันธ์4ไม่ใช่กำลังดับก็ปฏิสนธิทั้ง31ภูมิเลยแล้วก็อสัญญาสัตตภูมิ1กำลังตายนี่คือนามขันธ์4จาก ไม่ ไม่ใช่กำลังดับทีนี้มาดูว่า ในองค์ธรรมการสามนิโรธวาระที่เราเรียนมาแล้วเนี่ยรูปขันธ์จักดับรูปขันธ์จักดับก็เหมือนที่เราท่องมาในปัญจได้ฉีเยอะ สัมปัญจสัมปัญจเยอะนิอาสันกรรมเกิดกรรมตายในรูปฉีกรรมเยอะเยอะกรรมนี้ไอ้พวกนี้เราก็มาคิดกันว่า รูปขันธ์จักดับในปัญจได้ประเภทไหนบ้างประเภทฉีประเภทเยอะสัมปัญจะแล้วก็สัมปัญจะตายนะอันนี้ได้ตัวนี้อาสันก็ได้กรรมเกิดกรรมตายอารูปก็ได้แค่เฉพาะประเภทกรรมเกิดกรรมตายนี่ก็คือรูปขันธ์จักดับทีนี้เราก็มาดูว่า ในปัญจมันจะเหลืออะไรเหลือเยอะกานิใช่ไหมเอ่ยก็ต้องมาอยู่ฝั่งปัจจนิกเห็นไหมเยอะกานิอาสันไปนี้หมดแล้วก็ที่นี้จะไม่มี ที่นี้เหลืออาสันอารูปเหลือฉิเยอะเยอะนิก็มาเป็นรูปขันธ์จักไม่ดับเห็นไหมเนี่ยรูปขันธ์จักไม่ดับปัญจะได้เยอะนิอารูปได้ฉิเยอะเยอะนิ นะนี่ได้ตัวนี้ขึ้นมา แล้วก็ ใน นามขันธ์สี่นามขันธ์สี่ นะนามขันธ์สี่ตรงนี้ <coughs> นามขันธ์สี่จักดับนะในปัญจะก็ได้ฉิได้ เยอะสัมปัญจะสัมปัญจะแล้วก็เยอะเห็นมีเพิ่มขึ้นมา นะมีเพิ่มขึ้นมานี่แบ่งเป็นกำลังปฏิสนธิกำลังจุตินะฉะนั้น อาสันก็กามเกิดกามตายหมดเลยอารูปก็ได้อะไรได้ฉิได้กามได้เยอะเยอะกาม ได้ตัวนี้ขึ้นมา ได้ตัวนี้ขึ้นมาแล้วก็ที่เหลือเหลืออะไรเหลือปัญจ26กับ อารูป4ประเภทไหนก็ประเภทนี้นี้อย่างเดียว นะ นี่ก็คือนามขันธ์สี่จักไม่ดับ จักไม่ดับก็จะได้เป็นองค์ธรรมตัวนี้ขึ้นมาเนี่ยเสร็จแล้วเราก็เอาตัวนี้แหละไปคิดหาคำตอบอันไหนสันนิษฐานบทเป็นเรื่องของการหนึ่งก็ใส่การหนึ่งอันไหนสันนิษฐานบทเป็นเรื่องการสามก็ทำเป็นการสามไปแต่ถ้าอันไหนสันนิษฐานบทเป็นเรื่องของการหนึ่งจะต้องแปลงให้เป็นข้ามการสามนะปรับรูปแบบให้เป็นการสามก่อนแล้วค่อยคิดแล้วมันจะหาคำตอบได้นะก็แค่นั้นแหละประมาณนั้นก็กลับมาดูตรงนี้นะ เพราะว่าขันธยมกะปวัตติวาระ สีม่วงชัดไหม ขันธยมกะปวัตติวาระ นิโรธวาระปัจจุปันนานาคตวาระอนุโลมนัยปุคละวาระรูปขันธมูละเวทนาขันธมูลียมกะอนุโลมปุจฉายสะรูปขันโท นิรุชติเป็นสันนิฐานบท แล้วก็เวทนาขันโทนิรุชชิสติเป็น สังสยบทอันนี้จากอะไร จากดับการสามกำลังดับการหนึ่งนะดูให้ดีแต่อะไรแต่
เวทนาขันธ์ จะ ไม่ดับ
จากไม่ดับเนี่ยเราก็มาดูองค์ธรรมสันนิฐานบทว่า รูปขันธ์กำลังดับแปลว่าบุคคลที่มีรูปขันธ์กำลังดับในปัญจโวการภูมิ26อาสัน1 4เท่าไหร่4 4กำลังตาย สุ1กำลังตายเกี่ยวข้องกับการ3จากดับมหาองค์ธรรมไม่ได้ต้องทำการ1แปลงการ1ให้เป็นการ แปลงไฟล์นะ ง่ายๆนะ ถ้าเรียนพวกคอมพิวเตอร์ก็แปลง นะแปลงไฟล์ นะจากไฟล์อะไรนะไฟล์ Word ให้เป็นไฟล์ PDF เหมือนกัน แปลงการ1ให้เป็นการ3เราก็มันก็จะไปของมันเอง นะอย่างนี้ ก็ในปัญจโวการภูมิได้ประเภทไหนบ้างอนาคตนี่ ได้ประเภทไหนบ้าง
สัมปัญจ เยอะนิ
สัมปัญจะเยอะนี้นะ อ้าวต่อไป อาสันก็ได้แค่กามตาย นะบุคคลได้เท่าไหร่ เย อะไรอีก
3 1
อะไรอีก
สุ1
จบแล้วใช่ไหมเนี่ย อ้าวแต่เวจักดับเวจักดับที่ไหนเอ่ย
เวจะดับ
เวจักดับที่ไหนเอ่ย
สัมปัญจะเยอะ
สัมปัญจะกเยอะแล้วที่ไหนอีก
กา
อาสันหมดหรือยัง ฉะนั้นเหลือตัวนี้จะต้องเป็นกี่บท
สองบท
จบไปยัง มีบทเดียวมีสองบทเราก็สรุปไวๆเลยว่าต้องเป็น
ปริปุณณ ทัศนวิสัชนาที่มีวิภังค์
ต้องพาคิดไวๆเดี๋ยวแม่ครูพอแล้วพระอาจารย์ตามไม่ทันเหนื่อยแล้วอย่างนี้ <laughs> ประมาณนี้เอาก็ได้แล้วก็เอาตัวนี้มารวมกันถูกไหม ผิดเหรอ ไม่รู้สิ
อายาย
เขาบอกว่าสลับกันน่ะ อ๋อ
จะดับ
อันนี้จากดับเป็นกี่บท
สองบท
จากไม่ดับเป็นกี่บท
บทเดียว
เอาสลับแน่ๆแหละเพราะจะไวนี่แหละ อันนี้ได้บทเดียวนะอ้าว โยมชัยบอกว่าสลับกันนะโยม โยมฝน
เจ้าขา
นะโยมชัยบอกว่าสลับกันงั้นถ้าสลับกันเรามาเริ่มใหม่ ทั้งหมดนี้เป็นองค์ธรรมของอะไร
สันนิษฐานบท
โอเคเอาทีนี้หาว่าเวทนาขันธ์ก็จักดับหรือเวทนาขันธ์จักไม่ดับเวทนาขันธ์ จักดับได้ที่ไหนเอ่ยจักดับนี้จะเป็นกี่บท
สองบท
เอาฉะนั้นอันไหนเป็นสีสองบท
สี
อันไหนสีสองบทอันนี้สีอะไร
สีสองบท
สีสองบทใช่ไหม อันนี้สีอะไร
สีสองบท
อันนี้สี
บทเดียว
อันนี้สี
สองบท
<laughs> บทเดียวมาอีกแล้ว ตกลงอันนี้สองบทใช่ไหม ฉะนั้นก็เหลืออันนี้ต้องเป็นสีกี่บท
สีบทเดียว
ทีนี้ผิดหรือถูก ถูกยัง ก็เป็นบทเดียวสองบทเป็นปริสรุปะโดยตรงเวลาจะแสดงก็เอาตัวนี้แสดงก่อนนะใครปรินิพพาน พระอรหันต์นี่เห็นไหมปุริมะโกฏฐาสะ นะปุริมะโกฏฐาสะนะปรินิพพานในปัญจะก็ได้กี่ดวง9 3 5กรรมท้ายบาลีว่าไงปะนิเห็นไหมนี่บาลีเต็มอยู่นี่ปัญจโวการเรปรินิพพันตานังเตสังที่เหลือก็เอาตัวนี้มารวมกันที่เหลือตรงนี้ เป็นปะอะไร ปะจะตัวนี้เป็นยะอะไร ยะจะทีนี้กำลังตายเยอะสัมปัญจะเยอะกำลังตายในปัญจะตรงเนี้ยนิพพานในปัญจะมันถูกแสดงไปเป็นบทเดียวแล้วฉะนั้นตรงนี้มันจะต้องมีอะไรเสริมมา เห็นไหมเนี่ยนี่เหตุผลที่มีอิเตเรสังก่อนหน้านี้ก็มีตอนนี้มันก็มีเหตุผลของมันจึงมีอิเตเรสังขึ้นมาเห็นไหมอิเตเรสังปัญจโวการาจะวันตานัง นะ แล้วก็ตัวนี้ยะจะก็อสัญญาสตาจะวันตานังเห็นไหมก็ได้ตัวนี้ขึ้นมาองค์ธรรมก็43กำลังตายในปัญจะอันเนี้ยที่ไม่ต้องมาเว้นฉีเหมือนขาเกิดเพราะอะไรเห็นไหมโยมว่าที่ไม่ต้องเว้นเนี่ยถ้าขาเกิด43เว้นฉีใช่ไหมกำลังเกิดในจตุปัญจะแต่ในตรงเนี้ย43กำลังตายในปัญจะไม่ต้องเว้นนี้เพราะอะไร
กำลังตาย
อยู่ในสันนิษฐานบท
อะไรนะ
ไม่ได้เป็นองค์ธรรมของสันนิษฐาน
<laughs> เอาให้มันชัดกว่านี้หน่อย เพราะ43ไม่มีพระอรหันต์อยู่ในนี้ จึงไม่ต้องเว้น เข้าใจไหม ไม่มีพระอรหัตผลบุคคลอยู่ในนี้จึงไม่จำเป็นต้องเว้น แต่ถ้า13เว้นฉีเนี่ย13เนี่ยที่จำเป็นต้องเว้นฉีตัวเนี้ยเพราะอะไร1นี้ก็เป็นฉีได้3นี้ก็เป็นฉีได้ เข้าใจไหม ฉะนั้นเขาจึงต้องบอกว่า13นี้ต้องไม่ใช่เป็น13ที่เป็นประเภทปัจฉิมภวิกะบุคคลเขาจึงต้องเว้น แต่ถ้าตัวนี้ไม่มีพระอรหันต์43จะไม่มีพระอรหันต์ไม่จำเป็นต้องเว้นนะอย่างเงี้ยนะนั่นนะเหตุผลของเขาที่ฝั่งขาเกิดเว้นฉีฝั่งขา เนี่ยอันนี้ไม่ต้องเว้นได้แล้วนะอิปะจะแล้วก็ยะจะนะอยู่นี่นะอิปะจะแล้วก็อะไรยะจะปุริมะอันนี้ก็ต้องเป็นอะไรปัจฉิมะ เขาเลิกหรือยังห้องนู้น ยังใช่ไหม เลิกยัง กำลังแล้วหรือกำลังอะไร กำลังไหว้พระหรือกำลังออก อ๋อเอาต่อมา <laughs> เอาต่อมาปัจจนิกนัยอนุโลม มะปุจฉา ปัจจนิกนัยก็เป็นอนุโลมปุจฉานะ รูปขันธ์ไม่ใช่กำลังดับก็ได้ใครเอ่ย นะก็ปัญจอาสันแล้วก็อะไรอรูปไม่ใช่กำลังดับก็ต้องเกิดใช่ไหมเกิดในกี่ภูมิ
31
เกิดใน31ภูมิไม่มีรูปขันธ์กำลังดับที่ไหนเอ่ย โยมฝน
อารูป
อย่างนี้ใช่ไหม เวลาไปขีดขีดขีดยังไงน่าจะยากหรือง่าย เวลาไปทำจริงง่ายหรือยาก ฮะ สี่อะไรสี่สามแม่ครูบอกว่ายาก
สู่หนึ่งกำลังตาย สามกำลัง
อะไรสู่หนึ่งกำลังตาย
กำลังเกิด 14กำลังตาย
เกี่ยวข้องกับการอะไร
การ
ฉะนั้นต้องแปลงตัวนี้แปลงไฟล์ ให้เป็นการ
สาม
3อันนี้ได้อะไร ได้อะไร
ชีเยอาสัมป
ชิเยอะสัมปัญจะอันนี้ก็กาม อันนี้ก็
ชีกาเยอา
เนี่ย ชิกาม เยอะ
เยอะกามิ
นี่ใส่บุคคลเข้ามาไหม ใส่เหรอหนึ่งเท่าไหร่
3 1 3 4 3
เห็นไหมเนี่ย1 3ก็เป็นฉี1 3เป็นเยอะ1 3ก็มีนะในนี้เป็นปัญจะเห็นไหมมันมีอยู่นะอันนี้ก็สู่หนึ่ง กำลังเกิดนี่ก็3 1 3 3 1 1เป็นสันนิฐานบทเป็นสันนิฐานบทก็พูดครั้งที่สองปฏิเสธว่าไง
เวทนาขันธ์
เวอะไร
เวทนาขันธ์กำลัง
แต่อะไร
แต่เวทนา
แต่เว
เวทนาขันธ์กำลังดับ จะดับ
แต่เวทนาขันธ์
จะดับ
จักดับ
เวทนาขันธ์จะดับ
จักดับที่ไหนจักดับล่ะ
จะ
จักดับ อันนี้จักดับไหม
จะดับ
จักดับก็สีกี่บท
บทเดียว
อันนี้จักดับไหม
จะดับ
กี่บท อันนี้สีอะไร
จะดับ
เนี่ยทั้งหมดเนี้ยเวจักดับ แล้วก็อันนี้เวจักดับไหม
จะดับ
อันนี้เวไหม
เวจะดับ
เวจักดับไหม เนี้ยทั้งหมดนี้เวจักดับนะ แล้วก็อันนี้เวจักดับไหม
จะดับ
จักดับไหม
จะดับ
ไม่รู้ถูกหรือผิดนะ ดูด้วยแล้วกันก็เหลืออะไรเอ่ย
นิ
นี้ใช่ไหม
จะไม่
โอ้เหลือนี้ตัวเดียวเหรอ ถูกไหม ถูกหรือผิดไม่รู้นะ ฉะนั้นตัวนี้แน่นอนอะไร
อา
อันนี้สองบท
นิสองบท
ถูกนะถูกนี่อยู่นี่ถูกแล้วถูกแล้วนี่ถูกแล้ว เอาทีนี้เวลาจะรู้สรุปมาว่าเป็นปริปุณ นะปัญหาสรูปะอะไร โดยตรง นี่ขาเกิดเนี่ยมารวมกันหมดเลยขาเกิดเนี่ยมารวมกันหมดเลยใช้บาลีว่าอะไร สัพเพสังอุปปัชชันตานังเอาทีนี้ก็เหลืออะไรเหลือสองขาตายในอรูปภูมิเป็นอะไร อะจะเห็นไหมเนี่ยหนึ่งสองสังอุกับอะจะนะสองบทก็จะเป็นอะนี้ก็จบแล้วนะวิธีคิดก็จะเป็นอย่างนี้ขึ้นมานะเห็นไหมอันนี้รวมบุคคลทั้งหมดเลยก็ได้4 3กำลังเกิดใน31ภูมิได้เท่าไหร่19 35กรรม3 7 4ชีแรกนะก็บาลีว่าสัพเพสังอุปปัชชันตานังแล้วก็ตรงนี้เป็น1 3กำลังตายในอรูปก็4 30บาลีว่าอะไร อะจะแล้วก็โนจะเห็นไหม ส่วนสองบทก็อรพปริในอรูปก็อรูปจุติจิต4เจสิก30ก็อรูเป ปรินิพพันตานังก็จบแล้วสองบทนะบาลีอยู่นี่สัพเพสังอุปปัชชันตานังปุริมะโกฏาสะแล้วก็อรูปาจวันตานังแล้วก็สองบทตรงนี้ ก็เป็นอรูเป ปรินิพพันตานังจบแล้ว ถ้าสงสัยอย่าเพิ่งถาม เอาเก็บไว้ถามวันเสาร์หน้า ห้ามถาม
เก็บไว้ตัวหนึ่ง
จะไหว้พระ ไม่ต้องท่องเดี๋ยวท่องเสาร์หน้า
กระดาน
เอา ตกลงกันเองจะลบกระดาษหรือไม่ลบกระดาษ
ไม่โละ
ไม่ลบโหกำลังจะไหว้พระ
ไปไหน